สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Milwaukee Tool Thailand ในช่วงแนะนำสินค้าใหม่กันอีกครั้งนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ค่ะ ก็คืออุปกรณ์ป้องกันนิรภัยส่วนบุคคล หรือว่าอุปกรณ์ safety นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือแว่นตานิรภัยครอบแว่นค่ะ เหมาะสำหรับผู้ใช้งานนะคะ ที่จะต้องสวมแว่นสายตาค่ะ สามารถใส่ได้พอดีกับแว่นสายตาขนาดมาตรฐานได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ตัวขาแว่นนะคะทำจากเทอร์โมพลาสติกแบบนิ่มค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถสวมใส่ได้อย่างสบายตลอดทั้งวันค่ะ ตัวเลนส์อันนี้นะคะ มีการเคลือบผิวเลนส์นะคะ 2 ชั้นด้วยกันนะคะ โดยที่ด้านนอกนะคะ เป็นการเคลือบป้องกันรอยขีดข่วนค่ะ ส่วนด้านในนะคะ เคลือบป้องกันการเกิดฝ้าหรือว่าไอน้ำนั่นเองค่ะ โดยที่ด้านบนนะคะจะมีกาดป้องกันฝุ่นค่ะ ซึ่งช่วยป้องกันฝุ่นละอองจากด้านบนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ แว่นของเรานะคะ ผ่านการรับรองระดับมาตรฐานสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ANSI หรือว่ามาตรฐาน CSA ค่ะ นอกจากนี้นะคะ แว่นตัวนี้นะคะก็ยังผ่านการทดสอบนะคะ การกันกระแทกนะคะ ระดับมาตรฐานกองทัพสหรัฐอีกด้วยค่ะ สินค้าตัวถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นแว่นตานิรภัยนะคะ เป็นแบบ High Profile Performance ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะให้การป้องกันในระดับที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ จะสังเกตเห็นว่าตัวสายรัดนะคะ ตัวนี้เป็นยางไนลอนนะคะ ซึ่งสามารถปรับได้นะคะ ให้พอดีกับศีรษะของเราค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตรงด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นยางนะคะ ตัวขอบยางตัวนี้นะคะ ช่วยให้เราเนี่ยสวมใส่พอดีกับใบหน้านะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันฝุ่นละอองได้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะมาดูตัวที่เลนกันบ้างนะคะ เลนตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าเคลือบป้องกันนะคะ 2 ชั้นค่ะ โดยที่ด้านนอกนะคะ เคลือบป้องกันรอยขีดข่วนค่ะ แล้วก็ด้านในค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือมีการเคลือบป้องกันการเกิดฝ้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ผ่านการทดสอบนะคะ ป้องกันสารเคมีกระเด็นนะคะ แล้วก็ป้องกันฝุ่นละอองนะคะ ในระดับ D3 แล้วก็ D4 ตามลำดับด้วยค่ะ ตรงด้านบนนี้นะคะ ถ้าสังเกตนะคะ ด้านในเนี่ยจะมีรูเล็กๆนะคะสำหรับระบายอากาศค่ะ สินค้าของเราชิ้นนี้นะคะ ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ANSI นะคะ CSA นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังผ่านการทดสอบนะคะ ป้องกันการกระแทกระดับมาตรฐานกองทัพสหรัฐอีกด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจรับชมสินค้าตัวจริง สามารถไปที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศค่ะ